ขายที่ดินพัทยาเนื้อที่ 12 ไร่ 2 งาน 78 ตารางวา ขายตารางวาละ 8,750 บาท ถ้าสนใจราคาต่อรองได้ และทางเรามีค่าแนะนำให้นายหน้า 3% ที่ดินหน้ากว้าง 115 เมตร ลึกประมาณ 200 เมตร ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ถนนกว้าง 10 เมตร ตำแหน่งที่ดินอยู่ที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ถ้าหากท่านใดอยากจะขอแบ่งซื้อ ลองสอบถามเข้ามาได้ จากตำแหน่งที่ดินห่างจากถนนสุขุมวิท 1 กิโลเมตร ห่างจากถนนสาย 332 1.5 กิโลเมตร ห่างจากทะเล 3 กิโลเมตร ห่างจากพัทยา 5 กิโลเมตร ห่างจากสนามบินอุตภเปา 17 กิโลเมตร ที่ดินไม่ต้องถม บริเวณใกล้เคียงมีโครงการหมู่บ้านหลายโครงการ ที่ดินเหมาะสำหรับทำเป็นที่อยู่อาศัย ทำโกดัง คลังสินค้า หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร สำหรับผม ผมคิดว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่น่าลงทุนอีกหนึ่งแปลง เพราะอยู่ในเขตพัทยา ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย ส่วนเรื่องของราคา ถ้าชอบและถูกใจ ราคาสามารถต่อรองกันได้ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการขายบ้าน ที่ดิน อสังหาทุกชนิด อยากให้ทางเรารีวิว หรือทำสื่อโฆษณาราคาไม่แพง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเท่านั้นเอง สามารถติดต่อสอบถามได้ ทางเรารับประกันภายใน 2 เดือน ยอดผู้ชมจากทางลูกค้า 20,000 คนขึ้นไป ถ้ายอดผู้ชมไม่ถึง ยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์สำหรับวันนี้ผมตองเอจากช่องเล่าเรื่องที่ดินคงต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ